สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพณนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ คนราศีธนู ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์ดีมากในเรื่องของการเงินนะคะ จะมีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไรนะคะ มีช็อตเด็ดมีลูกฟลุกในเรื่องของการเงิน จากดาวเกตที่จรเข้ามาอยู่ในภพการเงินของคุณตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะคะ และการงานจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการพูดคุยเจรจาในเรื่องของการทำงานในเรื่องของข้อตกลงข้อสัญญาต่างๆนะคะ เพราะว่าณตอนนี้นะคะ คนราศีธนู ดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินของคุณ จรอยู่ในภพสหัสชะนะคะ และภพสหัสชะเนี่ยก็เป็นเรื่องของการพูดคุย เป็นเรื่องของการเจรจา ต่อรอง เป็นเรื่องของการทำสัญญาต่างๆนะคะ การที่ดาวเกตจรมาอยู่ในภพการเงินภพของดาวเสาร์นะคะ ก็จะส่งอิทธิพลในด้านดี ส่งพลังบวกไปถึงดาวเสาร์ด้วย ส่งผลให้มีเกณฑ์ดีในการรับทรัพย์ในเรื่องของการงานต่างๆ ในเรื่องของการพูดคุยเจรจาทำข้อตกลงต่างๆนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยก็มีความหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ มีความหมายถึงเกษตรกรรม อุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ดังนั้นคนที่อยู่ในอาชีพอยู่ในแวดวงของอสังหาริมทรัพย์ ซื้อขายให้เช่าเป็นนายหน้า คนที่อยู่ในแวดวงของการเกษตรนะคะ ซื้อขายผลผลิตการเกษตร ขายปุ๋ยขายยา อุปกรณ์การเกษตรต่างๆ หรือทำโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ จะมีเกณฑ์ดีให้รับทรัพย์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภได้ทรัพย์เข้ามาเพิ่มมากขึ้น เกินกว่าที่คิดเอาไว้ เกินกว่าที่ประเมินเอาไว้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ลาภได้ทรัพย์เข้ามาแบบฟลุกๆด้วยนะคะ ท่านใดที่บอกขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ไว้นานแล้ว เดือนนี้มีเกณฑ์ว่าจะมีข่าวดีเข้ามานะคะ จะตกลงกันได้ พูดคุยกันได้ และมีบทสรุปที่พอใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ จากอิทธิพลของดาวเกตที่อยู่ในภพการเงินนะคะ ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการรับทรัพย์นะคะ รวมถึงในเรื่องของการงานที่จะมีผู้ช่วยเหลือ มีผู้อุปถัมภ์ได้พบได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ซึ่งในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ เกณฑ์การงานของคนราศีธนูเนี่ยจะมีความราบรื่นคล่องตัวมากกว่านะคะ จากอิทธิพลของพระอาทิตย์ที่จรมารับตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาของคุณนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยก็หมายถึงผู้ใหญ่เจ้านาย หมายถึงเกียรติยศชื่อเสียง การที่พระอาทิตย์มาส่องแสงเล็งลัคนาแบบนี้นะคะ และยังได้ตำแหน่งราชาโชคที่หมายถึงโชคลาภความสำเร็จด้วยนะคะ เป็นตำแหน่งที่ช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้ ก็จะส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกเรื่องของการงานเนี่ยจะมีเกณฑ์ดี มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุน ราบรื่นคล่องตัวกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เรื่องของการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ถ้าคิดจะริเริ่ม คิดจะลงทุนทำอะไร ขอให้จัดไปให้เต็มที่นะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์สนับสนุนนะคะเรื่องของการงานก็จะมีความราบรื่นคล่องตัวกว่า ผู้ใหญ่เนี่ยจะอนุมัติง่ายกว่านะคะการงานที่ต้องติดต่อกับราชการติดต่อกับผู้ใหญ่เจ้านายจะได้รับการอนุมัติง่ายกว่านะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ เรื่องของการพูดคุยเจรจาต้องทำนอกรอบมากขึ้นนะคะต้องติดต่อการงานนอกสถานที่มากขึ้นท่านที่ทำธุรกิจต่างแดนต่างชาติต่างภาษาจะมีเกณฑ์ดีมีภาษีที่ดีในเรื่องของการรับเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังพระอาทิตย์จะย้ายมารับตำแหน่งมหาจักรอยู่ในภพมรณะนะคะ และมากุมอยู่กับดาวพุธกับดาวศุกร์ที่เขาปักหลักรออยู่ก่อนแล้วนะคะเรื่องของการงานก็ต้องทำนอกสถานที่ทำนอกรอบมากขึ้นถึงจะมีผลดีนะคะเพราะว่ามรณะเองเนี่ยก็หมายถึงต่างที่ต่างถิ่นอะไรที่มันไม่เป็นทางการมากจนเกินไปนะคะจะมีผลที่ดีกว่า รวมถึงการค้าขายออนไลน์ก็จะมีเกณฑ์ที่ดีด้วยเช่นกันนะคะเพราะมรณะเนี่ยหมายถึงต่างที่ต่างถิ่นการที่คุณไม่ได้เจอตัวกันไม่ได้เห็นหน้ากันไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆเนี่ยจะมีเกณฑ์ดีกว่าในเรื่องของการรับทรัพย์นะคะเพราะว่าพระอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์อยู่ในภพมรณะก็จริงแต่เล็งอยู่กับดาวเกตที่อยู่ในภพการเงินนะคะ ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการรับทรัพย์ส่งผลดีในเรื่องของรายได้นะคะ และธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับดาวเกตเองพวกที่เกี่ยวข้องกับศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังของเก่าของโบราณเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมต่างๆพวกสินค้าโอท็อปสินค้าชุมชนก็จะมีเกณฑ์ดีให้รับทรัพย์ด้วยเช่นกันนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ และดาวเกตเองยังมีความหมายถึงทองคำด้วยนะคะท่านใดที่มีกำลังซื้อและดาวเกตในดวงชะตาคุณอยู่ในตำแหน่งที่ดีไม่ได้อยู่ในภพมรณะไม่ได้อยู่ในภพอริหรือภพวินาศก็ลองซื้อหามาเก็บไว้ลองทำกำไรกับทองคำดูนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะคุณอาจจะสังเกตเห็นแล้วก็ได้ ตั้งแต่ดาวพฤหัสจรเข้ามาอยู่ในภพอริกุมกับดาวมฤตยูนะคะก็เริ่มจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจมีปัญหายุ้มยิ้มมาคอยให้แก้ เรื่องที่มันควรจะง่ายจะราบรื่นบางครั้งก็มีปัญหาติดขัดเข้ามา ซึ่งก็เป็นผลจากการที่ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณนะคะจรเข้าไปอยู่ในภพอริกุมกับดาวมฤตยูนะคะก็จะส่งผลในเรื่องของการที่จะต้องใช้ปฏิภาณใช้ไหวพริบในเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามากขึ้นนะคะ แต่ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะดาวอังคารจะจรเข้ามาอยู่ในภพอริเพิ่มอีกดวงหนึ่งนะคะตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคมนะคะและดาวอังคารเนี่ยเขาจะเป็นประเภทที่ความอดทนต่ำพอดาวอังคารเข้ามาอยู่ในภพอริกุมกับดาวพฤหัสและดาวมฤตยูนะคะก็จะเกิดอาการแก้ปัญหาด้วยความเด็ดขาดมากขึ้นเพราะว่าไม่อยากจะต้องมานั่งใส่ใจกับปัญหายุ้มยิ้มต่างๆนานาที่มีเข้ามาอีกแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ดาวอังคารกำลังอยู่ในช่วงที่เดินเร็วผิดปกตินะคะ ก็อาจจะทำให้คุณตัดสินใจด้วยความรีบเร่ง อาจจะใจร้อนเกินไป ยังไงก่อนจะตัดสินใจก็ขอให้ไตร่ตรอง คิดพิจารณาให้รอบคอบ มองให้รอบด้านก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ เรื่องของเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆ ก็ขอให้เช็ครายละเอียดให้ดีก่อนนะคะ รอบคอบเอาไว้ก่อน เพราะว่าเดือนนี้ดาวพุธอยู่ในภพมรณะตลอดทั้งเดือนเลยนะ และดาวพุธเนี่ยก็หมายถึงเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ นอกจากเรื่องของเอกสารต่างๆที่ต้องระวัง อย่าให้เกิดความผิดพลาดขึ้นได้ เพราะอาจจะกระทบถึงเรื่องของการเงินของคุณได้แล้วนะคะ ก็ขอให้ระวังเรื่องของการสื่อสารไว้ด้วย ระวังจะเกิดความคลาดเคลื่อน เกิดความเข้าใจที่ผิดจุด ไม่ตรงกันทั้งสองฝ่ายได้นะคะ อันนี้ก็จะส่งผลกระทบถึงการเงินของคุณได้ และเดือนนี้นะคะ ก็อย่าไปตกปากรับคำกับใครง่ายๆ อย่าไปสัญญาอะไรกับใครง่ายๆนะคะ ระวังจะกลายมาเป็นข้อผูกมัด เป็นเงื่อนไขที่ผูกมัดตัวคุณ ทำให้มีรายจ่ายที่มันมากเกินความจำเป็น หรือรายจ่ายที่ไม่จำเป็นเพิ่มเข้ามาได้นะคะ และในเรื่องของการเงินการลงทุนเองก็ต้องระวังต้องใส่ใจเอาไว้สักนิดนึง เพราะพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ในภพมรณะ เล็งอยู่กับดาวเกตที่อยู่ในภพการเงินนะคะ เรื่องของการที่จะใช้จ่ายเกินตัวเกินความจำเป็นสามารถที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกัน จากอิทธิพลของพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นเรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ ก็ต้องดูให้สมน้ำสมเนื้อกับขนาด กับสถานการณ์ของการงานของคุณที่ทำอยู่ณตอนนั้นนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ใช้ความระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจกันหน่อยนะคะ อย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไปนัก ระวังจะเสียรู้คนเอาได้นะคะ สำหรับเรื่องของโชคลาภนะคะ เกณฑ์รับทรัพย์ในเดือนกรกฎาคมนี้ดีมากทีเดียวนะคะ มีเกณฑ์ฟุกๆในเรื่องของการเงินนะคะ แต่โชคลาภในเดือนกรกฎาคมนี้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการงาน มาจากญาติผู้ใหญ่ หรือไม่งั้นก็มาจากโชคในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเกณฑ์ทุกขลาภอยู่ด้วยนะคะ เพราะเดือนนี้ดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะไปจรอยู่ในภพมรณะตลอดทั้งเดือนนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของการที่จะมีรายจ่ายเกินจริง เกินความจำเป็นเอาไว้บ้าง ส่วนเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยก็เอาค้ำๆเอาแต่พองามพอสนุกสนุกก็พอนะคะ เพราะลาภลอยของคุณในเดือนนี้ มักจะมาจากการงาน หรือมาจากญาติผู้ใหญ่ มาจากผู้ใหญ่เจ้านายมากกว่านะคะ สำหรับสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวังนะคะ เดือนกรกฎาคมนี้ก็ดูแลสุขภาพของตัวเองและญาติผู้ใหญ่เอาไว้หน่อยนะคะ ระวังโรคที่เกี่ยวกับหลอดลมทางเดินหายใจ ลำคอ โรคที่เกี่ยวกับเลือดลมนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็เน้นเรื่องของความดัน เบาหวาน โรคที่เกี่ยวกับเลือด เส้นเลือดเอาไว้บ้างนะคะ แล้วก็เดือนกรกฎาคมนี้ดาวอังคารจะจรเข้าภพอริมากุมกับดาวมฤตยูนะคะ ซึ่งดาวอังคารกับดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวคู่อุบัติเหตุอยู่แล้วนะคะ ยิ่งจรเข้ามาอยู่ในภพอริ ซึ่งเป็นภพที่สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ก็ต้องระวังกันสักนิดนึง ระวังเรื่องของความใจร้อนกันให้มากหน่อยก็จะดีนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวอังคารเนี่ยเดินเร็วผิดปกติ เรื่องของปัญหาที่จะเกิดจากความใจร้อนสามารถเกิดขึ้นได้ เวลาขับรถขับราก็ระวังกันสักหน่อยนะคะ จะเดินจะเหินจะขึ้นลงบันไดเนี่ยก็ใช้ความระมัดระวังใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะคะ ระวังจะบาดเจ็บกล้ามเนื้อถึงกระดูกกันได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนไม่โสดนะคะ จะมีทั้งเกณฑ์ดีและเกณฑ์ไม่ดีในเรื่องของความรักนะคะ เกณฑ์ดีก็คือคุณมีโอกาสได้ลาภได้ทรัพย์จากคนที่บ้านนั่นแหละค่ะ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกพระอาทิตย์จะรับตำแหน่งราชาโชคอยู่ในภพปัตตนิเล็งกับลัคนาในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่ดึงดูดโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้อยู่แล้วนะคะ การที่มีพระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคเล็งกับลัคนา ก็หมายความว่าคนที่บ้านเนี่ยเขาจะแนะนำโชคลาภแนะนำโอกาสดีทางการงานการเงินเข้ามาให้นะคะ แล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของความสัมพันธ์ในบ้าน ให้มีความราบรื่นชื่นมื่นด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าตลอดทั้งเดือนนี้ ดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิ เจ้าเรือนของชีวิตคู่ของคุณเนี่ยจะไปอยู่ในภพมรณะตลอดทั้งเดือนนะคะ แต่พระอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยเขาก็จะคอยคุมเกมเอาไว้ทำให้บรรยากาศในบ้านก็จะมีความราบรื่นมีความชื่นมื่นนะคะ จะมีความเข้าอกเข้าใจ มีการ support ที่ดีให้แก่กันนะคะ และการที่ดาวพุธอยู่ในภพมรณะร่วมราศีกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่ธาตุนะคะ ซึ่งดาวศุกร์เองเนี่ยก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย และดาวศุกร์ก็มีความหมายถึงความรักอยู่แล้วนะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยส่งเสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เวลาที่คุณอยู่บ้านด้วยกัน เวลาอยู่ในสถานที่ที่เป็นส่วนตัวกันสองคน ก็เติมความหวานให้เยอะๆหน่อย หมั่นหยอดความหวานเอาไว้ สำหรับเรื่องที่ต้องระวังในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่ในเดือนกรกฎานะคะ ก็คือเรื่องของการสื่อสาร เพราะว่าดาวพุธเนี่ยมีความหมายถึงคำพูด มีความหมายถึงการสื่อสารนะคะ และการที่ดาวพุธมาอยู่ในภพมรณะแบบนี้ก็ทำให้คุณสามารถที่จะเกิดปัญหาจากคำพูดจากการสื่อสารได้นะคะ เวลาจะพูดคุยอะไรกันเนี่ยก็เน้นเรื่องของกาลเทศะสักหน่อยนะคะ ดูให้เหมาะสมกับช่วงเวลา แล้วก็ดูให้เหมาะสมกับอารมณ์ของอีกฝ่ายนะคะ บรรยากาศในบ้านมันถึงจะดีนะคะ ส่วนคนโสดในเมื่อเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ดาวพุธเจ้าเรือนปัตตนิไปหลบอยู่ในภพมรณะตลอดทั้งเดือนนะคะ ดังนั้นเกณฑ์ความรักที่ถูกโฉลกของคุณในเดือนนี้ จะเป็นรักทางไกลนะคะ หรือไม่ก็เป็นรักกับคนต่างชาตินะคะ ประเภทที่ต้องโทรคุยกันจีบกันทางโทรศัพท์ หรือไลน์หากัน3เวลาหลังอาหารประเภทนั้นเลยนะคะ เพราะว่าเดือนนี้ดาวพุธกุมอยู่กับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่ธาตุในภพมรณะนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมสัมพันธ์ทางไกลนะคะ เพราะว่าพุธกับศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุที่ส่งเสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่แล้ว แต่พอมาอยู่ในภพมรณะ เรื่องของการพูดคุยก็เลยเปลี่ยนไปอยู่ในระบบออนไลน์มากขึ้นนะคะ ต้องเป็นการพูดคุยทางไกล ถึงจะมีผลดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ในเรื่องของความรักก็ยังต้องตั้งการ์ดเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะยังไงซะภพนี้ก็เป็นภพมรณะนะคะ ก็ต้องระวังจะเจอคนโสดไม่จริงเอาไว้บ้าง เพราะว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ว่าจะหลงเชื่อคำหวานๆหลงไปกับคำหวานๆได้ ยังไงก็เช็คให้ดีก่อนนะคะ ว่าอีกฝ่ายเนี่ยโสดจริงๆ ชัวร์จริงๆ ดีจริงๆนะคะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992utkcy หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ